What the fuck was that?
เอาละทุกคน กูจะมาเล่นอันนี้ Slow in the Lacus Slid of the Lacusa เอ๊ะ ห้ารูป รูปอะไรวะ โอเค อุ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมี อามากุด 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 เอา อามากุดฆ่ากู ไปสิ นี่ อเววอต อามากุส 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 ไอ้เหี้ย อามากุสมา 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 ไอ้เหี้ย มึงชวน ไอ้เลว เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เพราะลูกเสือไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก มาเหอะ อาโมกุส กูไม่กลัวมึงแล้ว โอ้ กูว่าแล้ว อามากุส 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 โอ้ โอ้ อามากุส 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 สุด สุด ไปไหนแล้ววะ โอ้ย โอ้ย อามากุส อามากุส สุด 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 มันจะเอากู อามากุส มันจะ ปิดไฟก่อน มันจะเอากู อ้าว ไอ้ชั่ว ไอ้เลว